ในกองระหว่างที่ประกวดเก็บตัวสนิทกับประเทศไหนมากที่สุดคะ
ส่วนมากจะลาวปาเป้า แล้วก็ฟิลิปปินส์มิเชล
อืม
แล้วก็เลบานอนมายาค่ะ แล้วก็คอสตาริกาลิสเบธด้วย
อืม เพราะอะไรที่ทำให้เราสนิทกับสนมกับเขามากมากที่สุด
ก็ปาเป้าเพราะว่าเขาเป็น roommate ของแอน
อื
อ่า
ลาวเป็น roommate ของแอนแล้วก็ดูแลแอนดีมากเลย
ม
ต้องขอบคุณนะ <laughs> แล้วก็มิเชลจริงๆแฟนแฟนนางงามของฟิลิปปินส์กับไทยใช่ไหมคะเจอแบบสู้กันตลอดเวลาแล้วก็
เออ
เราเพิ่งจะได้มาคุยกันวันซ้อมวันแรก แล้วถ่ายรูปลงเลย บอกว่าไม่ต้องมีสงครามนางงาม
อ่า
แฟนนางงาม
ก็เลยกลายเป็นคู่จิ้นกันตอนนี้
ใช่ไหมเป็น
<laughs> จริงๆ
ใช
คู่จิ้นจริง
เขา
่
ไหม
เป็นคนที่น่ารักมากค่ะ แล้วก็มีความอบอุ่น เราเป็น support system ให้กันและกัน แล้วทุกอย่างที่มีอะไรที่แบบกังวล เขาเป็นคนที่ real มาก แล้วก็ตอนที่แอนได้คุยกับเขา เขาจะมีความ calming แล้วก็แบบถ้าเราตื่นเต้นเขาจะแบบใจเย็นๆ ใช
อ๋อ่
แอนก็แบบเป็นคนตื่นเต้นแล้วก็โอ้แบบตลอดเวลาเขาแบบชิลๆชิลๆก็เท่หนูชอบ
เอ้
อ่
ค่ะ
ยก็จิ้นเลย
า
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง